สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในเช้านี้นะคะ เช้ามาเก็บภาพมุมน้ำที่ว่าแห้งนะคะ พี่พิมพ์ยืนอยู่ตรงสะพานนะคะ สะพานวัดมณีค่ะ สะพานหนึ่งนะคะ ตรงเจดีย์หลวงพ่อแสงนะคะ เจดีย์หลวงพ่อแสงค่ะ อันนี้จะเป็นสวนหย่อมนะคะ จะร่มรื่นนะคะ น้ำจะแห้งนะคะ ตรงหัวโค้งนั่นเป็นแม่น้ำลพบุรีมาจากบ้านพี่พิมพ์นะคะนะสุดหัวโค้งตรงนี้ถ้าสะพานที่เห็นนั่นคือวัดพรหมาสค่ะ วัดพรหมาสนะคะ จะมีสะพานสัญจรได้ ก็ไปบ้านพี่พิมพ์ได้เหมือนกันค่ะ ไปถนนสายคันคลองค่ะ อันนี้จะเป็นถนนลพบุรีสิงห์บุรีนะคะ ที่พี่พิมพ์กลับบ้านได้นะคะ ออกจากตัวเมืองไปนะคะ ออกจากตัวเมืองนี่คือวัดมณีนะคะ อันนี้เป็นสระเสวยนะคะ จะมองเห็นดอกบัวค่ะทุกท่าน ดูดูไม่ค่อยเห็นนะคะ ไม่ได้ข้ามถนนไปค่ะ นี่จะเป็นศาลเจ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้านะคะ เป็นศาลเจ้า ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเก่า ท่ารถเก่านะคะ ที่พิมพ์สมัยเด็กๆก็จะรอรถตรงนี้นะคะ จะมารอรถตรงนี้ แล้วก็หน้าน้ำตรงนี้น้ำก็จะไหลนะคะ ก็มาดูเขาตกปลากันเนี่ยเต็มสะพานเนี่ยเลย เต็มราวสะพานเนี่ย เด็กๆก็รอรถโดยสารนะ มันจะแน่นนะคะ เพราะว่าใช้สัญจรกันรถโดยสารนะคะ แน่น แต่เดี๋ยวนี้ว่า สี่ห้า กิโลนี่ สิบ กิโลนี่ใช้รถส่วนตัวกันค่ะ ทั้งรถใหญ่และมอเตอร์ไซค์นะคะ รถโดยสารก็เลยไม่มีน้อยค่ะ นานๆจะออกสักคันนะคะ ถนนนี้คือลพบุรีสิงห์บุรีนะคะ ที่จะไปบ้านพี่พิมพ์นะคะ ไปอีกประมาณ ห้า กิโลค่ะ รถโรงงานก็ออกส่งคนงานแล้วค่ะ นี่ก็โอ้โหเป็นทิวทัศน์สวยงามนะคะ ริมน้ำนะคะ น้ำที่นิ่งนะคะ เพราะว่ามันแห้งเลยดูได้เห็น เห็นตะกอนแล้วนะคะ มันจะแห้งนะคะทุกท่าน จะแห้งติดคลองเลยค่ะ น้ำที่แห้งติดคลองเลยอะ ตรงนู้นจะมีแม่ค้ามาขายของนะคะ อืม อืม จะมีแม่ค้ามาขายของจุดตรงนี้รถก็จอดซื้อของกันนะคะ ของฝากของอะไรของกินค่ะ ตรงเจดีย์หลวงพ่อแสงนะคะ นี่ก็ นั่นพระองค์ใหญ่ค่ะสงสัยจะบูรณะนะคะ มี มีวัดวัด วัดมณีนะคะ คงจะทาสีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นถนนหมู่บ้านนะเข้าไปนะคะ ชุมชนสะเสวยนะคะ เข้าปากทางเข้าตรงนี้ค่ะ เข้าตรงวัดมณีนะคะ ชุมชน สะเสวยค่ะนู่นค่ะ มองเห็นนกกระยางเห็นดอกบัวนะคะทุกท่าน วัดมณีชลขันธ์นะคะ พิมพ์ก็เก็บภาพยามเช้ามาฝากนะคะ <laughs> เมื่อกี้ ลุงแกถือป้าย <laughs> เมื่อกี้หนูทำกับคน ไอ้คนนั้นน่ะที่ พอปะแป้งขาวๆอ่ะ ไปขอหมวก ให้มันไปแล้ว
หมวก
มันเขาขายหมวกอยู่มันขอขอ ให้จ่ายตังค์ให้มัน
ผมไม่มีหมวก
ก็หนูให้เขาไปแล้วว่าหนูจะให้
ผมก็ไม่มีใส่
วันนี้หนูยังไม่ได้ทำงานเลยอ่ะ <laughs> เลยขอ ค่ะ ลุงไปตรงนู้นคนเยอะค่ะ
ตรงไหนครับ
คนเยอะตลาดคนเยอะวันนี้เขา
วันนี้ก็วันอะไรครับพี่
ทำ เขาเจ้าทำบุญไงทำบุญวันหยุดวันวิสาขะวัน วันมา มีป้ายนะขอตังค์ พิมพ์ก็ไม่ได้ให้ให้ไปแล้วเมื่อกี้ให้คนซื้อหมวกไปแล้วอะ เราจะให้เยอะๆได้ยังไงล่ะเราก็ยังวันนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์เลยยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะทุกท่านเราก็เพิ่งจะ <chuckles> ออกมาซื้อข้าวเหนียว เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ